สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราจะมาดูเนื้อหากันในเรื่องของพื้นที่ผิวกรวยนะครับ Surface of Cone นะครับ กรวยเนี่ยเมื่อนักเรียนพิจารณาตามรูปเนี่ยนักเรียนจะสังเกตนะฮะจะประกอบไปด้วยพื้นที่สองส่วน ส่วนแรกคือบริเวณที่อยู่ด้านล่างนะฮะจะเป็นรูปวงกลม นะครับ เราจะเรียกว่าพื้นที่ฐาน ส่วนที่สองก็คือส่วนที่เป็นห่อหุ้มบริเวณโคน ถ้านักเรียนนึกถึงไอศกรีมนะครับ ก็คือเปลือกไอติมนะครับ อันนั้นแหละเราจะเรียกว่าผิวข้างนะฮะ เราจะเรียกว่าผิวข้าง เพราะฉะนั้นพื้นที่ของกรวยเนี่ยเวลาจะหาคำตอบนะครับ เราจะต้องเอาพื้นที่ฐานที่เป็นรูปวงกลมคือ พาย r กำลังสองเนี่ยนะครับ บวกกับพื้นที่ผิวข้าง ซึ่งหาจาก พาย อาร์ แอล นะครับ พาย อาร์ แอล ครูขอใช้ L พิมพ์ใหญ่นะ พาย อาร์ แอล แน่นอน R ทุกคนรู้จักอยู่แล้วก็คือเป็นรัศมีนะครับ ส่วน L สิ่งที่เราต้องทราบเพิ่มเข้ามาก็คือในเรื่องของสูงเอียงนะฮะ สูงเอียง ซึ่งเมื่อมาพิจารณาจากรูปนะครับ เราจะพบว่าสูงเอียงคือบริเวณที่อยู่ตรงนี้ครับ หรือบริเวณที่อยู่ตรงนี้ นะครับ การหาสูงเอียงบางครั้งโจทย์ให้สูงตรงมา ก็คือตรงนี้นะครับ ให้รัศมีมา แล้วไม่ได้ให้สูงเอียงมา เราจะต้องใช้ความรู้ในเรื่องของพีทาโกรัสในการช่วยหาสูงเอียง แต่ถ้าโจทย์ให้สูงเอียงมาก็จบนะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่โจทย์อีกนะครับ ว่าข้อนี้เนี่ยโจทย์จะถามอะไร ถามสูงเอียงเปล่า ถามสูงตรง หรือถามว่าพื้นที่ผิวทั้งหมด หรือเฉพาะแค่พื้นที่ผิวข้างนะครับ ไปดูโจทย์กันเลย ข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์บอกว่ากรวยอันหนึ่งสูง ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ รัศมีของฐานกรวยยาว เจ็ด เซนติเมตร โจทย์ถามว่ากรวยอันนี้มีพื้นที่ผิวข้างเท่าไหร่ นะครับ พื้นที่ผิวข้างของข้อนี้ก็จะหาแค่อะไรครับ พาย อาร์ แอล ถูกไหม หาแค่ พาย อาร์ แอล แต่เขาบอกว่ากรวยสูง ยี่สิบสี่ แสดงว่า h ของเราคือ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็รัศมีของเราคือ เจ็ด แสดงว่าเราจะหา พาย อาร์ แอล เราต้องหาสูงเอียงถูกไหม นะฮะ สูงเอียงก็คือตัว s ตัว s ตรงนี้ก็คือตัว L นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้พีทาโกรัสหานะฮะ แน่นอนด้านตรงข้ามมุมฉากคือ L อยู่แล้วเนาะ ก็จะกลายเป็น L กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบสี่ กำลังสองบวกกับ เจ็ด ยกกำลังสอง ยี่สิบสี่ ยกกำลังสองมีค่าเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบหก อ่า นะครับ บวกกับ เจ็ด กำลังสองมีค่าเป็น สี่สิบเก้า เมื่อรวมกันเสร็จแล้วจะมีค่าเป็นติ๊กตอกติ๊กตอก หกร้อยยี่สิบห้า แต่ หกร้อยยี่สิบห้า คือ L ยกกำลังสอง ดังนั้น L จึงเท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ ได้มาละ ด้านนี้คือ ยี่สิบห้า แน่นอนข้อนี้เขาถามหาพื้นที่ผิวข้าง นะครับ ดังนั้น พื้นที่ผิวข้าง หาจาก พาย r l พายข้อนี้ใช้เป็น ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ดละกัน เพราะสังเกตว่า r ของเราคือ เจ็ด เดี๋ยวมันจะตัดกันได้ แล้วก็คูณกับ L คือ ยี่สิบห้า นะครับ นี่ตัดตัด คิดเลขครับ ยี่สิบสอง คูณกับ ยี่สิบห้า จึงมีคำตอบเป็น ห้าร้อยห้าสิบ ข้อนี้หน่วยเป็นเซนติเมตร คำตอบจึงเป็นตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ ข้อที่สอง กรวยอันหนึ่งสูง สิบสอง เซนติเมตรนะครับ มาลักษณะคล้ายๆเดิมเลยเนาะ รัศมีของฐานกรวยยาว สามจุดห้า นะครับ กรวยอันนี้จะมีพื้นที่ผิวข้าง ถามหาผิวข้างอีกแล้วเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่แน่นอนว่าณตอนนี้เรายังไม่ทราบเนาะว่า L ของเราเป็นเท่าไหร่ เราก็ต้องหาก่อน เหมือนเดิมเลยครับ L กำลังสองเท่ากับ สิบสอง ยกกำลังสอง บวกกับ สามจุดห้า ยกกำลังสอง ที่เหลือคิดเลขครับ สิบสอง สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวก สามจุดห้า ยกกำลังสอง เป็น สิบสองจุดสองห้า เมื่อนำมารวมกันก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสองห้า อันนี้คือค่าของ L กำลังสอง ดังนั้น L จึงเท่ากับ สิบสองจุดห้า นั่นเองครับ จากนั้นเหมือนเดิมหาพื้นที่ผิวข้าง สูตรที่ใช้คือ พาย r l นะครับ ข้อนี้ พาย ขอใช้เป็น ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด นะครับ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด ส่วน r คือ สามจุดห้า สามจุดห้า ตรงนี้ครูขอมองเป็น เจ็ด ส่วนสอง เพราะเดี๋ยว เจ็ด จะตัดกับ เจ็ด ได้นะครับ ก็คูณกับ เจ็ด ส่วนสอง แล้วก็คูณกับ L คือ สิบสองจุดห้า นี่ จะสามารถตัดได้เลย สอง ตัดกับ ยี่สิบสอง เป็น สิบเอ็ด นะครับ เจ็ด ตัดกันหายไป ก็จะเหลือเพียง สิบเอ็ด คูณกับ สิบสองจุดห้า เมื่อคูณเสร็จแล้วจะทำให้ได้พื้นที่ผิวข้างของกรวยเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ ข้อที่สามครับ กรวยกลมอันหนึ่งมีความยาวรอบฐาน ย้ำนะครับ ความยาวรอบฐานเท่ากับ สี่สิบสี่ เซนติเมตร พื้นที่ผิวข้างของกรวยเท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ ตารางเซนติเมตร จงหาความสูงของกรวยนี้นะครับ ความยาวรอบฐานเท่ากับ สี่สิบสี่ เนื่องจากฐานเป็นวงกลม ความยาวรอบฐานก็จะหาจาก สี่สิบสี่ เท่ากับความยาวรอบวงกลม หาจาก สอง พาย r ข้อนี้ประเด็นก็คือเราไม่ทราบว่า r เท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราก็แก้สมการหาค่า r เนาะนะครับ ก็จะกลายเป็น สี่สิบสี่ หาร สอง พายจะเท่ากับ r ถูกไหมครับ สี่สิบสี่ หารสองพายเท่ากับ r ก็จะได้แบบนี้ โอเคไหมครับ จากนั้นตัดทอนครับ ตัดทอน ตัดทอนให้แล้วเสร็จก่อน สอง หาร สี่สิบสี่ นะฮะ สอง หนึ่ง สอง สอง ยี่สิบสอง เป็น สี่สิบสี่ ดังนั้น r ของเรานะครับ จึงเท่ากับ ยี่สิบสอง ส่วนพายนะครับ ยี่สิบสอง ส่วนพาย โอเค พร้อมนะครับ พร้อมนะ จากนั้นโจทย์บอกว่าพื้นที่ผิวข้างเท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ของพื้นที่ผิวข้างนี่แหละนะครับ มาหาด้าน S เพราะว่าตอนนี้เราทราบ R ละ เราทราบ S และเดี๋ยวเราจะหา H ได้นะครับ เราจะหา H ได้ โอเค แต่ก่อนจะไปหาหาตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ หา R ให้เสร็จก่อน เพราะว่าติดพายไปไม่รู้ว่าเดี๋ยวถ้าติดค้างไว้มันจะหาค่าลำบากหรือเปล่านะครับ R คือ ยี่สิบสอง ส่วนพาย แต่พายคือ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด นะครับ ตรงนี้คือ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด เราก็ต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน จาก ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด ก็เป็น เจ็ด ส่วน ยี่สิบสอง นะครับ อ้าว พายตัดพายพอดีเลยนี่ แสดงว่า R ของเราคือ เจ็ด นะครับ ได้ R คือ เจ็ด ขอยกมาไว้ตรงนี้นะครับ R คือ เจ็ด ได้ละ ไฮไลท์ไว้ R คือ เจ็ด นะครับ ต่อไปจากพื้นที่ผิวข้างเขากำหนดมาให้คือ ห้าร้อยห้าสิบ ถูกไหมครับ พื้นที่ผิวข้างหาจาก พาย R L นะครับ ที่เหลือแทนค่าเพื่อหาค่า L เลยครับ ห้าร้อยห้าสิบ เท่ากับพายเป็น ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด R ของเราก็คือ เจ็ด แล้วก็คูณกับ L นะครับ แทนเป็น เจ็ด ไปเลยก็ได้เนาะ เป็น เจ็ด แล้วก็คูณ L นะครับ เราจะพบว่า เจ็ด กับ เจ็ด ตัดกันหายไป ต้องการแค่ L เราก็ย้าย ยี่สิบสอง ไปหารนะครับ ดังนั้น L ของเรานะครับ L ของเราจึงเท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ หารกับ ยี่สิบสอง เมื่อหารเสร็จแล้วได้ว่า L ของเราเท่ากับ ติ๊กตอก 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 ได้ L เป็น ยี่สิบห้า นะครับ L เป็น ยี่สิบห้า L ก็คือ S ตรงนี้เนาะ ยี่สิบห้า R ก็คือ เจ็ด ดังนั้นจะหาสูงใช้พีทาโกรัสหาได้แล้วนะครับ สูงของเราก็จะเป็น h กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า กำลังสอง ถูกไหมฮะ ลบกับ เจ็ด กำลังสอง ยี่สิบห้า กำลังสอง มีค่าเป็น หกร้อยยี่สิบห้า ลบ เจ็ด กำลังสอง มีค่าเป็น สี่สิบเก้า หกร้อยยี่สิบห้า ลบ เจ็ดสิบเก้า เหลือ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก แต่คือ h กำลังสอง ดังนั้น h เฉยๆ มีค่าเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ ดังนั้นความสูงของกรวยนะครับ จึงตอบ ยี่สิบสี่ หน่วยเป็นเซนติเมตรนั่นเอง พอได้ไหมครับ สำหรับข้อนี้นะครับ ข้อที่สี่ครับ จงหาพื้นที่ผิวของกรวย โอ้โห ข้อนี้หาพื้นที่ผิวเลยนะครับ โดยกำหนดให้เส้นผ่านศูนย์กลางของฐานยาว สี่สิบสอง นิ้ว แล้วก็สูงเอียง สามสิบห้า ให้ข้อมูลมาค่อนข้างที่จะครบนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ที่เขาให้เส้นผ่านศูนย์กลางมาเนี่ยคือ สี่สิบสอง ดังนั้นมันทำให้เราหา R ได้นะครับ R ของเราจึงมีค่าเป็น ยี่สิบเอ็ด เพราะว่า R หรือรัศมีคือเส้น เอ่อ คือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวกรวย ก็จะหาจากพื้นที่ฐานก็คือ พาย r กำลังสอง ถูกไหมครับ บวกกับพื้นที่ผิวข้างก็คือ พาย อาร์ แอล ที่เหลือแทนค่าครับ พาย r กำลังสอง พายเป็น ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด r ของเราคือ ยี่สิบเอ็ด ก็คือคูณ ยี่สิบเอ็ด คูณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็บวกกับพื้นที่ฐานขอมาต่อด้าน ขอขยับนิดนึงนะครับ เพราะว่าพื้นที่ไม่พอเนาะ อ่ะ ขอขยับมาไว้เท่านี้ เครื่องหมายเท่ากับอาจจะไม่ตรงกันนะครับ บวกกับพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างคือ พาย อาร์ แอล นะครับ บวก พาย อาร์ แอล พายก็เป็น ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด R ก็คือ ยี่สิบเอ็ด เหมือนกัน ส่วนสูงเอียงคือ สามสิบห้า จากนั้นคิดเลขนะครับ ยี่ อ่า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ทำให้ข้างหน้าเหลือเพียง ยี่สิบสอง คูณ สาม คูณ ยี่สิบเอ็ด มีค่าเป็นนะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก บวกกับพื้นที่ผิวข้างนะครับ คือ ยี่สิบสอง คูณ สาม คูณ สามสิบห้า มีพื้นที่เป็น สองพันสามร้อยสิบ นั่นเอง จากนั้นเอาพื้นที่ผิวข้างนะครับ ไปบวกกับพื้นที่ฐาน คำตอบของเราจึงได้เป็น สามพันหกร้อยเก้าสิบหก นะครับ พื้นที่หน่วยเป็นตาราง ข้อนี้ให้มาเป็นนิ้วก็เป็นตารางนิ้วนั่นเองครับ ข้อที่ห้าครับ จงหาพื้นที่ผิวทั้งหมดของกรวยกลม มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยาว ยี่สิบแปด เส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบแปด แสดงว่า R ต้องเป็นครึ่งหนึ่งคือ สิบสี่ นะครับ และสูงเอียงก็คือ L เป็น หกสิบ แน่นอนนะครับ การหาพื้นที่ผิวทั้งหมดนะครับ ก็คือการหาพื้นที่ผิวกรวยนะครับ จะหาจาก พาย r กำลังสอง บวกกับ พาย อาร์ แอล นะครับ ซึ่งบางคนบอกครูครับ ผมเห็นว่า พายกับ r เนี่ยมันเหมือนกันสามารถดึงออกได้ไหม ผมดึงเป็น พาย r แล้วก็คูณกับ r บวก l อย่างนี้ได้ไหม คำตอบก็คือได้ แล้วแต่เราสะดวกได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้แทนค่า พายเป็น ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด นะครับ r รัศมีคือ สิบสี่ คูณกับสิ่งที่อยู่ในวงเล็บนะครับ r ก็คือ สิบสี่ แล้วก็ l คือ หกสิบ แบบนี้ก็คิดเลขง่ายเหมือนกันนะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ นะครับ ก็จะเหลือแค่อะไรฮะ สี่สิบสี่ คูณกับข้างในคือ สิบสี่ บวก หกสิบ ก็เป็น เจ็ดสิบสี่ คิดเลขออกมาคำตอบจึงเป็น สามพันสอง ร้อยห้าสิบหก นะครับ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร หรือตรสมนั่นเองครับ ข้อที่หกครับ พื้นที่ผิวของกรวยกลมอันหนึ่งเท่ากับ สี่พันสี่ร้อยสิบ พายตารางเซนติเมตร ถ้ากรวยกลมอันนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลาง เจ็ดสิบ นะครับ โจทย์ถามว่าสูงเอียงเท่ากับเท่าไหร่ การหาสูงเอียงก็คือหา L เนาะ เส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ เจ็ดสิบ แสดงว่า R ก็เท่ากับ สามสิบห้า ถูกไหมครับ จากสูตรของเราพื้นที่ผิวกรวยกลมนะครับ โจทย์ให้มาคือ สี่พันสี่ร้อยสิบ พาย พื้นที่ผิวของกรวยจะหาจากพาย R กำลังสองบวกพาย อาร์ แอล แต่อย่างข้อนี้นะครับ เราพบว่าเราสามารถดึงได้เป็นพาย R คูณกับ R บวก L ก็เป็นพาย R คูณกับ R บวก L ได้เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นพาย R เราเริ่มแทนค่า แต่ว่าพายครูขอไม่แทนค่านะครับ เพราะครูพบว่าอ๋อมันมีฝั่งซ้ายเหมือนกัน เดี๋ยวมันจะย้ายไปตัดกันได้ R ของเราก็แทนไปเป็น สามสิบห้า ส่วน R บวก L ก็คือเป็น สามสิบห้า บวก L เพราะว่าเรากำลังจะหา L เนาะนะครับ แน่นอนพายตรงนี้ย้ายไปหารตรงนี้นะครับ มันจึงตัดกันหายไปก็เหลือเพียงเท่านี้นะครับ จากนั้นย้าย สามสิบห้า นะครับ ย้าย สามสิบห้า เนี่ยลงไปหารก็จะได้เป็น สี่พันสี่ร้อยสิบ หารด้วย สามสิบห้า ขวามือก็จะเหลือค่าเพียงอะไรฮะ สามสิบห้า บวก L เนาะ เมื่อเรานำ สี่พันสี่ร้อยสิบ หารด้วย สามสิบห้า นะครับ หารเสร็จแล้วจะมีค่าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก อันนี้จะได้เป็น สามสิบห้า บวก L เราต้องการแค่ L แต่ว่ามี สามสิบห้า อยู่ เราก็ย้าย สามสิบห้า ไปลบนะครับ จึงได้เป็น อ่า ตรงนี้ขออภัยนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก เนาะ พูดผิดนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ลบ สามสิบห้า เท่ากับ L ก็คือสูงเอียง ดังนั้น L ของเราจึงเท่ากับ เก้าสิบเอ็ด หน่วยเป็นเซนติเมตร นั่นเองครับ